กุมภวาปีเมืองน้ำตาล อุทยานวานร ดอนแก้วพุทธสถาน หนองหานสายธารแห่งชีวิต ธรรมชาติวิจิตรทะเลบัวแดง
สวัสดีครับ ปัจจัยของความสำเร็จของศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปีนะครับ ก็คือแน่นอนนะครับ ผู้บริหารต้องให้การสนับสนุนต้องมีวิสัยทัศน์ แล้วก็ครูผู้สอนนะครับ ก็จะต้องมีความเข้าใจ มีความมุ่งมั่นที่จะสอนให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับ เป็นผู้ประกอบการให้ได้นะครับ สถานประกอบการเครือข่ายความร่วมมือก็มีความสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐ และก็ภาคเอกชน ที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ต่อมานะครับก็คือผู้เรียนก็จะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ที่จะต้องเป็นผู้ประกอบการ อยากจะมีอาชีพ อยากจะมีรายได้จากธุรกิจที่ตนเองสร้างสรรค์ ต่อมานะครับก็คือทรัพยากรแห่งการเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการหรือห้องเรียนชั้นเรียน หรือแหล่งเรียนรู้ที่เป็นเครือข่ายนะครับทั้งชุมชนนะ นี่คือปัจจัยความสำเร็จนะครับ ที่วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปีได้ดำเนินการมาและก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องในอนาคตครับ